ยาวๆเลย แล้ว โอ้ กลัวหลุดจังเลยอ่ะ เฮ้ยอยู่ ยังอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวนี้เป็นเหยื่อรุ่นใหม่นะครับนานะครับ ดูครับ ตัวก็ น่าจะ8 ขีดขึ้นนะครับ ดูจากลักษณะ นี่ดูในปาก เห็นเนาะ เหยื่อตัวนี้อ้าวหลุดแล้ว เหยื่อตัวนี้นะครับ เป็นเหยื่อรุ่นใหม่นะครับ ของน้าบอยกบยิ้มนะครับนานะ เป็น ทรงเหยื่อเนี่ย จะดูเหมือนคล้ายๆแมลงนะครับ ถ้าเราตีแบบว่า ตีขึ้นหญ้านะครับแล้วก็ ลากให้ลงมานะครับมันก็จะเหมือนคล้ายๆแมลงนะครับที่ หล่นลงมาจากยอดหญ้าแล้วก็ตะเกียกตะกายเพื่อจะหนีเอาตัวรอดนะครับ ก็ body ก็จะมี ส่วนหัวนะครับ แล้วก็ปีกแล้วก็ใต้ท้องนะครับ ดูแล้วจะคล้ายๆแมลง เหยื่อตัวนี้เนี่ยจะออก action นะครับ สอง action คือดำน้ำก็ว่ายเหมือนปลานะฮะเวลาอยู่ในน้ำแล้วก็ เวลาอยู่ผิวน้ำก็จะส่ายไปส่ายมาเหมือนแมลงที่ตะเกียกตะกายเวลา